สนุกจังเลย
เอ้ย หนักมาก
ป้าสนุกไหม Tian ถามว่าป้าสนุกไหม
อ่า ฮึบ อื้อหือไม่ไหวแล้ว
<laughs> สนุกไหมครับ Tian ทำอะไรอ่ะ
ลองลอง
อ๋อ Tian อยากเป็นด้วย อยากทำด้วย Tian อยากทำด้วย อ่ะทำด้วยทำด้วย อ่ะ วีดู Tian ทำ <laughs> วีดู Tian ทำ วี <laughs> มานั่งป๊าป๊าไปนั่ง Tian บอกให้ป๊าไปนั่งเร็วๆป๊าไปนั่งเร็วป๊าไปนั่ง <laughs> เร็วป๊าไปนั่ง
มา
อ่ะ
มานั่งมานั่ง
ป๊านั่งเร็วป๊านั่งเร็วอ่ะ Tian ทำให้ป๊านั่ง
มานั่ง
ป๊านั่งเลย
ขึ้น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 
อ่ะขึ้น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  <laughs> นอนเลยเหรอ
มาขึ้นละมานั่งแล้วนะ
อ้าวป๊านั่งแล้ว ตัวใหญ่ไหมป๊าตัวใหญ่มาก
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น
อ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหแข็งแรงมาก
เอ๊ะ โอ้เก่งมากลองลองลอง
<laughs>